เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแล้วเขาอะค่ะก็ฟังครูแต่เขาก็เป็นคนที่ฟังครูอยู่นะแต่ก็ไม่ได้มีความเชื่อครูเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็บอกเราแงว่าเอาหลักฐานมากองให้สักร้อยหลักฐานคนมันจะไม่เชื่อมันก็ไม่เชื่อแต่เขาอะค่ะจะขายบ้านด้วยความที่บ้านหลังเนี้ยเขาท้าทายมากเลยนะเขาประกาศขายบ้านหลังนี้มาประมาณ5ปีแล้วค่ะเป็นบ้านของเขาเองที่ที่สามีซื้อให้สามีเก่าซื้อให้ แล้วเขา,วาอยากขายบ้านหลังนี้ซึ่งเขาต้องการขายบ้านหลังนี้มา5ปีแล้วคุณเชื่อไหมว่าติดป้ายประกาศจนป้ายอะค่ะเปื่อยเน่าจนขาดวินะะนะคะนะคะแล้วถ่ายมาให้ครูดูแล้วเสร็จแล้วค่ะ ขัวรู้ว่าใครท้าทายรัวรู้ว่าใครเชื่อจริงไม่จริงมันเป็นสัมผัสส่วนบุคคลนะคะไม่ได้โอ้โอวดแต่มันเป็นสัมผัสส่วนบุคคลค่ะเรารู้ได้ค่ะบางคนบอกเราว่านู่นนี่นั่นโอ้ยดีนู่นนี่นี่นี่แต่ในใจเขาไม่เชื่อเราครูรู้ไม่ต้องหลอกครูหรอกค่ะไม่พูดดีกว่าไม่ติดลบและไม่ติดบวกนะคะเพราะรัวรู้บอกแล้วว่าครัวแบบอัจฉริยะพี่อูยังบอกว่าพอนั้นครเจ๋งอะสัมผัสคนไม่ถึงเดือนอะ ไลน์ออกเลยคือมันจะเป็นสัมผัสบอกไม่ถูกเงนี้ค่ะคนเนี้ยนนพอแบบนี้มาครูก็เลยบอกว่าครัวดูรู้ว่าเขาไม่เชื่อเสร็จแล้วครูก็เลยบอกว่าอ่ะไม่ต้องเชื่อครูนะแต่ทําแบบนี้ให้ไปเปลี่ยนปลายฟังดีๆนะคะให้รีโนเวทโดยการไม่ต้องทําอะไรใหม่แต่ให้ไปทําความสะอาดบ้านเหมือนเหมือนว่าคุณจะเข้าอยู่บ้านหลังนั้นนะคะให้ไปเปิดประตูแล้วก็ให้จุดธูปเก้าดอกบอกหน้าบ้าน นะคะว่าคุณนะ่ะต้องการที่จะขายบ้านหลังนี้ต้องการที่จะหาเจ้าของบ้านหลังนี้อย่างแท้จริงจุดทูเก้าดอกแล้วให้คุณนะ่ะไปหาผ้าแดงมาเสร็จแล้วก็ให้เขียนครูก็อธิบายให้ฟังแล้วครูบอกว่าให้คนมาทําความสะอาดบ้านหลังนี้ปนระดังว่าคุณนะะ่ะจะเข้าอยู่ นะ,ะไม่ต้องทาสีใหม่ไม่ต้องรีโนเวทแบบถึงขั้นทาสีทำเฟอร์นิเจอร์ใหม่ไม่ต้องให้เหมือนแบบมอรกวาดบ้านไม่ให้มีฝุ่นไม่ให้มียหยักย่ายอะไรแบบนี้ค่ะแล้วคุณจะมาอยู่ให้รู้สึกเป็นแบบนั้นเสร็จแล้วให้ไปตั้งเข้ามาเลยเสร็จภายในวันเดียวแล้วคุณไปเปลี่ยนป้ายนะคะไปเปลี่ยนป้ายเลยไม่ต้องเขียนอะไรเยอะเขียนแค่ว่าขายด่วนนะฮะน,นี้ครูบอกเขานะฮะขายด่วนแล้วเขียนเบอร์โทรครูบอกแค่นี้จริง ไม่ต้องบอกว่าต้องการขายบ้านเนื้อที่เท่านั้น,น,นเท่านี้พร้อมเฟอร์นิเจอร์ไม่ต้องวุ่นวายครูพูดเลยขายด่วนแล้วเบอร์โทรเสร็จแล้วครูก็บอกว่าให้เ,เอาเอาผ้าขาวแล้วเขียนด้วยตัวหนังสือสีแดงขายด่วนเสร็จแล้วให้เอาผ้าแดงมาเขียน พอเขียนเสร็จให้จุดธูปเก้าดอกเอาผลไม้วางบนพานเอาผ้าแดงวางเอาผ้าแดงวาง,เอา,าง,วางเอาผลไม้วางในพานแล้วก็อธิษฐานจิตบอกเจ้าที่เจ้าทางเลยเจ้าบ้านเจ้าเรือนแห่งนั้นบอกว่าลูกอ่ะต้องการใช้เงินถ้าลูกต้องการเปลี่ยนมือต้องการให้เจ้าของบ้านที่แท้จริงเขาได้มาครอบครองถ้าลูกอ่ะสามารถเปลี่ยนมือได้ให้เจ้าของที่แท้จริงมาอยู่ได้ลูกอ่ะขายได้แล้วลูกจะทําบุญให้ ไอ้แบบนั้นแบบน,แบบนี้แบบนี้อันนี้แล้วแต่คุณเลยเพราะว่าครูอจจะไม่กําหนดให้เสร็จแล้วครูก็บอกเขาว่าแต่คุณทําแบบนั้นคือเราไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อฉันนะแต่ครูก็บอกว่าไม่ต้องเชื่อครูก็ได้ทําแบบเล่นๆไปทําแบบว่าเออลองดูสิอะไรแบบเนี้ยแล้วครูบอกว่า9วันอย่างเข้มขน้น9วันวันละหนึ่งชั่วโมง เก้าวันนะเลือกเอาวันเวลาใกล้ๆก,กันสมมุติว่าทุกเย็นหรือว่าทุกค่ำทุกก่อนนอนวันละหนึ่งชั่วโมงให้คุณสวดมนต์และนั่งสมาธิใน9้าวันนี้คุณจงอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนบ้านหลังนี้เท่านั้นนะคะไอ้ที่หนึ่งชั่วโมงที่ทำเนี่ยอุทิศให้ตรงนี้เจาะจงเท่านั้นเขาเรียกว่าการทําบุญให้เฉพาะเจาะจงนะพี่นเนาะที่เขาเรียกว่าการสมมุติว่าเราอยากให้ใครเฉพาะเจาะจงเ่เราต้องแบบบอกว่าเฉพาะเจาะจงเท่านั้น ทำแบบนี้ค่ะแต่ถ้าสมมติเราทําบุญอื่นกระถินพระปา่าหรือว่าอะไรเราก็ให้เหมือนที่เราเคยให้ทั่วๆไปอะค่ะให้จดให้บิดามารดาบุญญาตายายทวดอะไรของเราก็ว่าไปเสร็จแล้วพอครูพูดแบบนี้เห็นไหมหนึ่งสองสามจักรวาลอยู่ข้างเราทันทีเลยเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาไปทําแล้วครูบอกว่าคุณนะ่ะไม่ต้องเชื่อครูแต่ถ้าคุณอยากขายได้จริงๆคุณต้อง <c oughs> เขาเรียกว่าไรนะมีวินยัยคุณต้องทําแบบเบาๆสบายๆมีความเชื่อ ว่าคุณทําไปแล้วแล้วคุณขายได้แน่ๆแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีความเชื่อครูนะแต่มีความเชื่อในสิ่งที่กําลังจะทําอะค่ะพอเขาทําคุณรู้ไหมเขาทําได้9้าวันไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะบ้านเขาขายได้แล้วได้ในราคาที่ไม่มีการต่อรองคุณฟังนะคะนี่คือเรื่องจริงค่ะที่กําลังจะบอกคุณว่าเราอค่ะต้องลุกขึ้นมาทําอะไรบางอย่างที่แม้ว่ามันจะเชื่อยาก ครูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรครูก็ไม่รู้ว่าเจ้าที่เจ้าทางท่านทาแบบนี้จริงหรอท่านรับรู้จริงหรอครูไม่รู้เพราะเราอยู่ในโลกของมนุษย์เราอยู่ในโลกของมนุษย์ที่มีกายหยาบแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นท่านไม่มีกายหยาบท่านมีกายทิพย์เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่คุณทําโดยมีความเชื่อมันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าอะไรก็ตาม